โจทย์แรกของนักการตลาดนะครับก็คือทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าเข้ามาในร้าน จริงหรือเปล่า จริงนี่นะเพราะว่า อย่างถ้าอยากจะไปกินอาหารญี่ปุ่นนะขับรถเข้าไปในซอยทองหล่อนะครับ ปรากฏว่ามีร้านอาหารญี่ปุ่นประมาณสามสิบร้าน เยอะมากครับถ้าเกิดอยากจะไปทานอาหารที่ เซ็นทรัลเวิลด์เดินเข้าไป มีร้านอาหารประมาณหกสิบร้านอาหารนะครับ ถ้าเกิดเราเป็นหนึ่งในร้านนั้นเราจะทำยังไงให้ลูกค้าเข้ามา หาเรามากินของเรา ไปที่ สยามพารากอนมีร้านอาหารมากกว่าแปดสิบร้านค้าอีกนะครับแล้วจะทำยังไงให้ลูกค้ามากินของเราอ่ะ นั่นน่ะดิ คนส่วนใหญ่ครับ ทำโดยใช้โปรโมชั่นแล้วก็โปรโมชั่นแล้วก็โปรโมชั่นอย่างเช่นลดราคาลดราคาลดราคาบุฟเฟ่บุฟเฟ่บุฟเฟ่แจกทองแจกทองแจกทองแล้วมันเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นนะฮะ คือโปรโมชั่นน่ะช่วยได้ช่วยให้ลูกค้าเข้ามากินของเราอ่ะครั้งเดียว ถูกป่ะมากินครั้งหนึ่งแล้ว ถ้าเกิดมันไม่อร่อยอ่ะเขาจะมาครั้งที่สองหรือเปล่า นั่นน่ะสิ โจทย์แรกก็ยากแล้วนะครับโจทย์ที่สองก็ยากกว่านะครับว่าถ้าเกิดทั้งสามสิบร้านค้าในซอยทองหล่อแจกทองเหมือนกันหมด แล้วจะทำยังไงอ่ะ อ้าวไม่มีอะไรแตกต่างครับปัญหานี้เกิดขึ้นกับนักการตลาดโดยทั่วไปครับ ชาเขียวครับคุณไปกินยี่ห้อไหนก็แจกทองยี่ห้อนั้นคุณจะกินยี่ห้อไหนก็พาไปเที่ยวกับดารานั่งเครื่องบินไปก็เลยไม่มีความแตกต่างครับ นั่นคือการบ้านทั้งหมดของนักการตลาดครับว่า เมื่อไหร่ ที่จะทำให้เขาเข้ามาชิมของเราครั้งแรกแล้วเมื่อเขามาชิมครั้งแรกเสร็จแล้วจะทำยังไงให้เขามาชิมครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่แล้วกลายเป็นลูกค้าประจำของเราครับเนี่ยแหละการบ้านที่หนักที่สุดของนักการตลาดทุกวันนี้นะครับ Community Mall Community Mall ก็คือสถานที่ที่เปิดขึ้นมาโดยเฉพาะที่ไม่ใช่ห้างสรรพสินค้า อย่างเช่น Crystal Park อย่างเช่น The Circle อย่างเช่นอีกหลาย ๆ ที่นะฮะ ซี ดี ซี นะครับ ก็ก็มีมีแหล่งบันเทิงสารพัดนะครับ แต่ว่าปรากฏว่าลูกค้าเข้ามาครั้งแรกครับ เข้ามาถ่ายรูป เสร็จแล้วก็ไม่มาอีก ทุกวันนี้ปัญหาของ Community Mall ที่เกิดขึ้นเยอะ ๆ ก็คือว่าลูกค้ามาครั้งเดียว แล้วก็หายไป หายไปหมดเลยหลงเหลงครับ ร้านก็ค่อยๆ ทยอยปิดนะครับ บางแห่งนะครับ บางแห่งนะครับ บางที่ยังขายดีอยู่ก็ก็ยังขายดี แต่ปัญหาก็คือว่าพอมันบูมขึ้นมาเนี่ย มันกลายเป็นแฟชั่นฮะ เป็นแฟชั่นแล้วยังไงฮะ มันต้องหาจุดขาย หาจุดเด่นนะครับ จุดเด่นที่เราเรียกมันว่า value value นะครับ V A L U E value เนี่ยนะครับ หรือว่าคุณค่า คุณค่าของของสินค้าเรานะครับ value คืออะไร คุณค่าคืออะไร value คือ customer expectation ลบด้วย customer cost หรือว่าคุณค่าเท่ากับลูกค้าคาดหวังลบด้วยราคา เข้าใจไหมฮะ อันนี้อาจจะยากนิดนึง ดูตัวหนังสือที่วิ่งวิ่งอยู่เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นเกมโชว์ก็ต้องบอกว่า เฮ้ย ลูกค้ามาซื้อของเราเนี่ย มันคุ้มหรือไม่คุ้ม อ่า คุ้มหรือไม่คุ้มครับ คุ้มหรือไม่คุ้มครับ customer experience เนี่ยนะครับ ก็บอกว่าเงินที่จ่ายออกไปเนี่ย มันคุ้มหรือเปล่า กับสินค้าที่เขาได้รับมา ถ้าเกิดลูกค้ามาทานอาหารที่นี่ สมมุติว่าทานบุฟเฟ่ต์แล้วกันนะฮะ ทานแล้วรู้สึกว่าคุ้ม เขาก็จะกลับมาทานอีกครับ มาเป็นครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้อะแต่เขาก็จะกลับมาแน่นอน แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่เนี่ยลูกค้าคุณลูกค้าเนี่ยนะครับ รู้สึกว่าพอจ่ายเงินไปแล้ว มาทานอาหารไม่คุ้ม บริการไม่ดี เขาเรียกว่า deficit customer expectation ก็บอกว่าราคาสินค้าเนี่ยแพงเกินกว่าสินค้าที่ได้รับ ก็แปลว่าราคาที่จ่ายเนี่ยโอ้ยฉันรู้สึกไม่คุ้มเลย ไม่อยากมาอีกแล้ว เพราะว่ามันเปลืองเงินนะครับ มันเปลืองเงินแล้วก็ไม่คุ้มเลย บางแห่งนะครับ โรงแรมเนี่ยไปพักแล้วจ่ายแพง เราก็ไม่อยากไปอีก เพราะว่ามันไม่ไม่เหมือนกับภาพที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะฮะ ดังนั้นเนี่ยคนก็มักจะไม่จ่ายเงินแพงกว่าที่ตัวเองคิดเอาไว้ อีกอันหนึ่งครับ ถ้าเกิดเราได้รับสินค้าที่ดีนะฮะ ร้านอาหารบางแห่งอย่างเช่นนะ ยกตัวอย่างให้เลยนะฮะ อย่างโออิชิแกรนครับ โออิชิแกรนผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเขานะฮะ บุฟเฟ่หัวหนึ่งเจ็ดร้อยกว่าบาท ปรากฏว่ามีคนต่อคิวกันเพียบเลยฮะ เพราะว่าอะไร ถึงแม้แต่แพงแต่ของเขาก็คุ้มฮะ เขามีปลาแซลมอน มีปลาหิมะ มีอาหารทะเลเยอะแยะมากมายครับ เจ็ดร้อยกว่าบาท คนก็ถือว่าคุ้มก็ยังไปรอต่อคิวกันเยอะแยะครับ นี่เขาเรียกว่า surpass expectation นะครับ ก็คือว่ามันเกินความคาดหวังของลูกค้านะครับ
สนับสนุนรายการโดย เรสเตอร์ เก้าอี้นวดอัจฉริยะ นวัตกรรมการนวดที่สอดรับกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่
กล้วยสองผลนะครับ สองจุดเก้าเก้า ปอนด์ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่ว่าคำพูดที่เขาติดไว้อยู่ในนั้นน่ะ มันเท่มากฮะ คือเขาไม่ได้บอกว่านี่คืออาหารสดนะ แต่เขาเขียนว่า เมื่อวานนี้ ผลไม้นี้อยู่ที่ประเทศไทย โอ้โห โคตรเท่อะ
เลสเตอร์ก้าวสู่ปีที่ สิบสี่ เปิดตัว Mars นวัตกรรมการนวดแห่งทศวรรษ พร้อมชูโดมปกรณ์ลำ ตัวแทนคนรุ่นใหม่ใส่ใจสุขภาพ ย้ำเป็นรุ่น Limited Edition ขายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัว พิเศษด้วยสุดยอดนวัตกรรม Music Synchronize ที่ดีไซน์มาให้การนวดประสานรับกับทุกจังหวะดนตรี พร้อมเปิดตัวโดมปกรณ์ลำ ร่วมแสดงศักยภาพของระบบการทำงานอัจฉริยะที่สอดรับกับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ด้วย Mars
เรื่องนี้ที่เราจะพูดกันครับก็คือ value creation นะครับหรือว่าการสร้างคุณค่า การสร้างคุณค่าของตัวสินค้านะครับ ผมมีตัวอย่างนาฬิกาอยู่สองแบรนด์นะครับอันแรกคือ Rolex นะครับ Rolex อันที่สองคือ Patek Philippe นะครับคือนาฬิกาสองยี่ห้อนี้นะครับยิ่งคุณใส่อยู่กับมือนานยิ่งเก็บไว้นานสิบปียี่สิบปีราคามันยิ่งแพงขึ้นแพงขึ้นครับยิ่งสะสมไว้นานก็ยิ่งแพงขึ้นฮะทำไมฮะเพราะว่าเขาสร้างคุณค่าของเขามา Rolex เนี่ยเขาสร้างมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด หนึ่งเก้าศูนย์แปดเนี่ยนะครับ เขาทำอะไรบ้างเขามีสินค้าดีเขาผลิตมาแล้วเขาก็ส่งไปตรวจสอบความเที่ยงตรงที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับเขามีวัสดุที่ดีเขามีการนำเสนอที่ดี มีการสร้างคุณค่าที่ดีครับ Rolex ครับมี มีข้อแตกต่างกับ สินค้าประเภทอื่นอย่างหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังเลยเรื่องนี้คือว่า ทุกๆยี่ห้อทุกๆสินค้าพยายามจะค่อยๆขยายกิจการขยาย ร้านค้าขยายตัวแทนจำหน่ายนะครับแต่ว่า Rolex เนี่ยนะครับพยายามลดตัวแทนจำหน่ายลงครับ ทุกประเทศจะลดตัวแทนจำหน่ายค่อยๆลดลงน้อยที่สุดให้น้อยลงไปเรื่อยๆนะฮะนี่คือ Rolex ฮะเพราะว่าเขาต้องการจะ control คุณภาพต้องการจะ control มาตรฐานของเขาให้ได้นะครับ Patek Philippe ครับเขาทำโดย มิสเตอร์แอนโทนีปาเต้นะครับที่เป็นนักธุรกิจนะครับและอีกคนหนึ่งก็เป็นช่างทำนาฬิกานะฮะทีนี้เขาก็สร้าง value ของเขานะครับก็อย่างเช่นนะฮะเริ่มจากโรงงานแล้วก็มีวัตถุดิบแล้วก็มีการผลิตแล้วก็มีการ จัดเก็บสินค้าการบรรจุการทำหีบห่อโฆษณาภาพลักษณ์แล้วก็มีการขายทุกๆอย่างเนี่ย เขาเรียกว่า value creation นะครับมันจะเป็นเหมือนกับท่อต่อขึ้นไปต่อขึ้นไปตามจุดตามจุดเรื่อยๆนะฮะโดยที่มันจะไม่ไม่หยุดยั้งนะครับ ร้านอาหารบางแห่งนะครับ หรือว่าสินค้าบางอย่างเนี่ย พยายามจะสร้างสร้าง value ขึ้นมานะครับแต่ว่าปรากฏว่าสร้างไม่ได้ทำไมฮะ คือ ร้านอาหารเนี่ย มีอยู่ร้านหนึ่งที่อยู่ในห้างนะครับขายขายก๋วยเตี๋ยวเรือ บอกให้เลยนะครับขายก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยนะฮะผมไปทานครับอร่อยครับชอบครับทีนี้ปรากฏว่ายังไงรู้ไหมฮะทำทุกอย่างดีหมดครับอาหารอร่อยพนักงานก็บริการก็โอเค นะครับ รวดเร็วใช้ได้ปรากฏว่ามีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือ กระดาษทิชชู่ฮะ กระดาษทิชชู่ไม่มีก็ให้บริการปรากฏว่าผมก็สังเกตว่าทำไม กระดาษทิชชู่ของเขาติดโลโก้ของเขาเอาไว้ปรากฏว่ากระดาษทิชชู่แผ่นหนึ่งเนี่ยอันนั้นเนี่ยปรากฏว่าน่าจะตกบาทหนึ่งได้อะสมมุตินะฮะต้นทุนราคาทิชชู่บาทหนึ่งเขาก็เลยเอาไปเก็บเอาไว้นะครับรอให้ลูกค้ามาขอ ปรากฏว่า เราไปนั่งกินเนี่ยคือ ก๋วยเตี๋ยวเรือนะอาหารส้มตรงส้มตำนะมันก็เผ็ดใช่ไหมเหงื่อมันก็แตกกระดาษทิชชู่มันไม่พอเวลาจะขอทีก็ยากฮะทำทั้งหมดดีหมดฮะสร้างทุกอย่างมาดีหมดเลยนะครับตั้งแต่การตกแต่งร้านทำทุกอย่างเริ่มต้นดีหมด อาหารก็อร่อยอาหารก็สดปรากฏว่าตกม้าตายตรงกระดาษทิชชู่เนี่ยครับ เลยทำให้ value creation ไม่เกิดฮะนะครับ อย่าง value creation นะครับก็มีการสร้างขึ้นมา อย่างเช่นนะฮะ ผักธรรมดาที่ไปซื้อที่ตลาดเนี่ยใบกะเพรากำหนึ่งสิบบาทแต่ปรากฏว่าถ้าไปซื้อผักปลอดสารพิษครับยี่สิบห้าบาทครับกำหนึ่งเฮ้ยเจ๋งอ่ะ ถามว่า value creation เกิดไหมเกิดครับเพราะว่าเขาสร้างขึ้นมาโดยที่โดยที่ทำให้เรา ซื้อทำให้เราซื้อโดยที่กินแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันดีต่อสุขภาพนะนั่นแหละมันเกิดครับมันเกิด value ขึ้นมาครับ หมูครับจากบริษัท เอส พี แอล ฮะ ของเบทาโกนะครับ หมูกับไก่ครับปลอดสารพิษฮะถ้าหมูปกติเนี่ยราคาประมาณกิโลละหนึ่งร้อยนะครับถ้าซื้อของ เอส พี แอล เนี่ยโลละ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยเนี่ย ครอบครัวผมทานหมูไก่ประเภทนั้นฮะเพราะว่ามันไม่มีสารเคมีเนี่ย ลูกค้าบางกลุ่มนะครับยอมจ่ายแพงลูกค้าบางกลุ่มก็ ก็ไม่อยากจ่ายแพงนะครับแต่ว่ารับรองว่าถ้าเกิดคุณสร้างคุณค่าเนี่ยมันก็จะทำให้ ให้มันเกิด ลูกค้าได้ คราวที่แล้วครับผมไปลอนดอนนะครับไปลอนดอนก็ ไปเจอในห้าง ห้างอะไรอะที่คนไทยชอบไปกันน่ะ แพงๆอะครับ นะเขาไปในซูเปอร์มาร์เก็ตครับปรากฏว่า ปรากฏว่ามีกล้วย คือถ้าธรรมดาเนี่ย เราเขาก็จะเขียนว่า fresh food นะครับ fresh food from Thailand ก็หมายถึงว่าอาหารสดจากเมืองไทย กล้วยครับสองผลนะครับไม่ใช่สองหวีนะฮะสองผลคือสองแท่งยาวๆออกมาเนี่ยนะฮะ สองจุดเก้าเก้า ปอนด์คิดเป็นเงินไทยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทฮะ กล้วยครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทตอนนี้กล้วยที่ขายในเซเว่นนะครับลูกเดียวนะฮะ จากบริษัทโดไทยแลนด์เนี่ยนะครับลูกเดียวเนี่ยแปดบาท ถูกกว่ากันเยอะฮะคือคือสมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะจะทานกล้วยแล้วหวีหนึ่งสิบบาทสิบห้าบาทใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้เขาทำให้สะดวกซื้อมากขึ้นนะครับผมทานนะครับผมบอกได้เลยผมเป็นลูกค้าประจำของกล้วยที่เซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยแต่พอพอไปถึงเล่ากลับมาเล่าที่ลอนดอนนะฮะ กล้วยสองผล นะครับ สองจุดเก้าเก้า ปอนด์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่ว่าคำพูดที่เขาติดไว้อยู่ในนั้นน่ะมันเท่มากฮะคือเขาไม่ได้บอกว่านี่คืออาหารสดนะแต่เขาเขียนว่า เมื่อวานนี้ ผลไม้นี้อยู่ที่ประเทศไทย โอ้โหโคตรเท่เป็นคำคำการตลาดคำที่โชว์เป็น wording ที่เท่มากครับ ชอบฮะชอบที่สุดเลยฮะ บอกว่าเมื่อวานนี้ผลไม้นี้อยู่ที่ประเทศไทยแล้ววันนี้มันก็อยู่ที่นี่แล้วครับอยู่ที่ลอนดอนฮะ ซื้อเลยครับลูกค้าหลายคนซื้อเลยครับเพราะว่ามันสดจริงๆครับนะฮะแนะนำเลยนะฮะเวลาคนทำงาน คนทำงานทั่วๆไปเนี่ย หัดกินกล้วยเยอะๆครับนะฮะงานมันจะได้ทำออกมากล้วยๆนะฮะเวลาทำอะไรมันจะได้กล้วยๆนะครับ อย่างเงี้ยนะฮะพวกช่างกล้องพวกตัดต่อแถวๆนี้นะฮะกินหัดกินกล้วยเยอะๆนะครับอย่างฝ่ายการตลาดก็เหมือนกันฮะฝ่ายการตลาดเนี่ยใครทำอะไรไม่ได้เรื่องเนี่ยนะครับ หัวหน้าก็ไปซื้อสับปะรดมาให้มันกินซะนะครับมันจะได้จะทำอะไรเป็นสับปะรดบ้างนะฮะ พวกฝ่ายการตลาดเนี่ย หรือว่าดูรายการนี้เยอะๆก็ได้
สนับสนุนรายการโดย Rester เก้าอี้นวดอัจฉริยะ นวัตกรรมการนวดที่สอดรับกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่
คุณคุณดำรงอยากจะดูฝั่งไหนคะ ผมก็ถามก่อนเลยฮะแล้วห้องหนึ่งมันกว้างขนาดไหน ปรากฏว่าห้องหนึ่งเนี่ยประมาณสามร้อยกว่าตารางเมตร ห้องละเจ็ดสิบล้านฮะเจ็ดสิบล้านบาทมันขายวันเดียวหมดรวยมากครับ
ทำไมองค์กรของคุณยังขาดทุนอยู่อีกล่ะ ทั้งๆที่องค์กรของคุณมีพร้อมทุกอย่าง ทั้งเงินทุน เทคโนโลยีทันสมัย ผู้บริหารดีกรีสูง มันจะต้องทำอย่างไร ทำอย่างไรที่จะให้ลูกค้าเข้ามาซื้อสินค้าของคุณครั้งแรก คุณรู้ถึงความต้องการของลูกค้าคุณหรือยัง คุณรู้จักผลิตภัณฑ์ของคุณหรือยัง ทำอย่างไรที่จะให้ลูกค้ากลับมาซื้อสินค้าของคุณอีก กลยุทธ์อย่างไรจึงจะได้ผล ทำไมแบรนด์ของคุณถึงไม่เป็นที่รู้จัก การสร้างแบรนด์ไม่ยากและไม่ง่าย และคุณสามารถทำได้ ทำอย่างไร ให้องค์กรของคุณก้าวหน้าได้อย่างมั่นคง คุณเข้าใจวิธีการเลือกคนเข้าทำงานอย่างถูกต้องหรือเปล่า คนที่คุณต้องการมากที่สุดคือใคร นักวางแผนหรือนักแก้ปัญหา นักสร้างปัญหาที่ไม่มีใครต้องการ นักกลยุทธ์ที่องค์กรต้องการ ทำไมองค์กรส่วนใหญ่ถึงไม่รู้ตนเองว่าอยู่ในสถานะอะไร เมื่อไหร่สมควรจะทำอะไรบ้าง ขนาดขององค์กรของคุณเอามาเปรียบเทียบกับผลกำไร จะทำให้สามารถบอกได้ว่าองค์กรของคุณควรจะทำอย่างไรต่อไป ทำไมคุณต้องรู้ถึงส่วนแบ่งการตลาดขององค์กรของคุณ กลยุทธ์คืออะไร คุณรู้วิธีโจมตีจุดอ่อนของคู่แข่งหรือเปล่า ติดตามอ่านเรื่องราวทั้งหมดนี้และกลยุทธ์อื่นๆอีกมากมายได้ในหนังสือเกากลยุทธ์
อย่างบางคนนะครับมีของดีๆอยู่ในมือนะครับนี่ Marketing idea เนี่ยเป็นเรื่องดีๆนะครับ บางคนก็ไม่รู้นะฮะว่ามันดีและมันสำคัญนะครับแต่พอทำธุรกิจไปมีปัญหาค่อยกลับมาดูฮะผมแนะนำเลยฮะว่าอ่านก่อนที่จะทำธุรกิจจะดีกว่านะครับ การสร้าง value นะครับการสร้าง คุณค่าของสินค้าของธุรกิจเนี่ยนะฮะ บางอย่างมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นบางอย่างมันก็ค่อยตกลงด้วยนะนาฬิกาที่เล่าให้ฟังนะครับโรเล็กซ์อย่างเงี้ยปาเต้ฟิลิปอย่างเงี้ย ยิ่งนานวันเข้ายิ่งสูงขึ้นครับ อสังหาริมทรัพย์ครับ เศรษฐีฮ่องกงครับแต่ละท่านที่รวยมาเนี่ยก็จากอสังหาริมทรัพย์ทั้งนั้นเลยนะครับเศรษฐีเมืองไทยครับอย่างเช่นเสี่ยเจริญนะครับของเบียร์ช้างก็หันเบนเข็มมาทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับอย่างเซ็นทรัลพัฒนาครับที่ทำห้างสรรพสินค้านะครับเซ็นทรัลกลายเป็นคนที่มาทำ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับมีธุรกิจออฟฟิศเปิดให้เช่านะครับมีการพัฒนาที่ดินนะครับ หลายๆคน ทำธุรกิจที่มันค่อยๆสร้าง value ขึ้นมาโดยใช้เวลาให้มันสร้าง value ขึ้นมานะฮะมีอันนึงฮะอยากจะเล่าให้ฟังคือปั๊มน้ำมันแถวสวนลุมพินีนะครับ บ้านผมอยู่แถวนั้นนะฮะปั๊มน้ำมันปรากฏว่าปั๊มนั้นน่ะ ก่อนหน้านั้นเป็นปั๊มเชลแล้วเขาก็เขาก็ติดป้ายเลยนะฮะตอนนั้นไปไปเติมน้ำมันไม่ได้เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะฮะติดป้ายเลยว่าให้ประมูล เฮ้ยต้องจะต้องประมูลที่ดินผืนนี้นะครับปรากฏว่ามี มีบริษัททำธุรกิจที่ดินเนี่ยไปประมูลได้สร้างเป็นคอนโดครับจากปั๊มน้ำมันที่มีรายได้เนี่ย สมมุติว่าเดือนหนึ่งสักสามล้านบาทนะฮะ ปรากฏว่าปรากฏว่านะฮะ ที่ตรงนั้นเนี่ย เขาก็สร้างเป็นคอนโดครับเป็นคอนโดมูลค่าเท่าไหร่ยังไม่รู้เลยนะฮะ พอวันเปิดขายปุ๊บตารางเมตรละแสนห้า ที่เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะฮะตารางเมตรละแสนห้าใครบอกว่าคนไทยจนนะฮะตารางเมตรละแสนห้า ขายวันเดียวหมดครับ เฮ้ยคนไทยจนที่ไหนคนไทยโคตรรวยเลยฮะตารางเมตรละแสนห้าวันเดียวหมดแล้วยังไงรู้ไหมฮะเมื่อเร็วๆนี้ผมเข้าไปดูครับเขาก็บอกว่า เนี่ย ห้องที่นี่นะจะมีมุมปีกซ้ายกับปีกขวาปีกซ้ายเนี่ยจะมองเห็นฝั่งสวนลุมปีกขวาเนี่ยจะมองเห็นเซ็นทรัลเวิลด์อ่าคุณคุณดำรงอยากจะดูฝั่งไหนคะ ผมก็ถามก่อนเลยฮะแล้วห้องหนึ่งมันกว้างขนาดไหน ปรากฏว่าห้องหนึ่งเนี่ยประมาณสามร้อยกว่าตารางเมตร ห้องละเจ็ดสิบล้านฮะเจ็ดสิบล้านบาทมันขายวันเดียวหมดรวยมากครับ มีสินค้าอยู่สองอย่างครับที่ผู้ชายไม่เคยอยากได้เลยแต่ต้องจ่ายตังค์เสมอนะครับหนึ่งคือเพชรครับ เพชรผู้ชายไม่เคยอยากได้เลยครับแต่เวลาเมียอยากได้นี่ต้องซื้อให้ทุกทีนะฮะอันที่สองคือกระเป๋าครับ กระเป๋า แบรนด์ดังๆเนี่ยนะฮะเล่าให้ฟังเลยอย่างเช่นหลุยส์วีตองกุชชี่พาด้าชาแนล จี โอ จี โอ อาร์มานี่นะครับคือผู้ชายไม่เคยอยากได้เลยฮะแต่ พอเมียอยากได้ก็ต้องจ่ายตังค์ให้นะครับ ดีใจหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ จะให้ผมเล่าหลุยส์วีตองตอนนี้เนี่ยนะ มีครับแต่เล่ายาวมากเลยนะฮะเอาไว้เก็บไว้เล่าตอนหน้าได้ไหมเรายังมีอีกตั้งห้าสิบกว่าตอนนะฮะ เอาไว้ค่อยๆเล่านะครับ ถ้าอยากรู้เรื่องการตลาดแนวใหม่สินค้าใหม่ๆที่เขาเติบโตขึ้นมาได้ยังไง ต้องรายการนี้ครับ Marketing Idea ฮะ ปากกามองบังครับ มีเพื่อนคนหนึ่งครับ มันก็ใช้ปากกามองบังนะครับ เสียบอยู่เราก็จะเห็นหัวนะครับคือคนที่ใช้มองบังเนี่ยมันก็จะมีหัวที่เป็นรูปดอกไม้หรือเป็นรูปดาวห้าแฉกหกแฉกเนี่ยนะฮะอยู่ในกระเป๋าเสื้อเนี่ยนะฮะ มันพกใส่กระเป๋าครับแต่มันไม่เคยใช้ฮะ นะครับมันก็พกอยู่อย่างนี้แล้วพอเวลาถึงขั้นต้องเขียนจริงๆก็มาถามบอกว่าเฮ้ยดำรงมีปากกาไหม เราก็บอกว่าอ้าว ก็มีปากกาไม่ใช่อยู่ในกระเป๋าอ๋ออันนี้เสียบไว้เฉยๆเอาไว้โชว์ นะครับคือสินค้าที่มันมี value เนี่ยคนเขาก็พกเอาไว้โชว์นะครับพกเอาไว้โชว์แต่ไม่ได้ใช้นะฮะ กาแฟครับถ้าคุณไปดื่มกาแฟเนี่ย ไปดื่มกาแฟสตาร์บัคนะฮะกับกาแฟร้านอาแปะสมมุตินะฮะถ้าไปดื่มกาแฟร้านอาแปะคุณใส่ถุงหูหิ้วขึ้นมาเนี่ยคุณก็ค่อยๆหลบแล้วอาจจะหาถุงกระดาษห่อไปอีกทีนึงนะฮะแต่ถ้าใครไปดื่มกาแฟสตาร์บัคเนี่ย ทำยังไงฮะ ลูกน้องผมครับกินกาแฟกาแฟสตาร์บัคแก้วหนึ่งฮะถือโชว์ทั่วทั้งวันเลยฮะตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะฮะ เพื่อให้รู้ว่า ว่ามีตังค์นะรวยนะถึงกินสตาร์บัคได้นะครับ ทำไมฮะเพราะว่าเขาสร้าง value ขึ้นมาดีครับเขาสร้างให้ทุกคนเนี่ยที่ดื่มสตาร์บัคเนี่ยภูมิใจครับกับสินค้าของเขาไม่มีใคร เคยกินสตาร์บัคต้องถือแบบโลโก้โชว์มาข้างนอกนะห้ามเอามือบังนะฮะนี่ครับเขาสร้าง value ขึ้นมาดีฮะ นักร้องครับ ดาราดาราเกาหลีครับ สวยไหมฮะสวยน่ารักไหมน่ารักเราลืมไปได้เลยครับหลายคนลืมไปเลยครับว่าเขาผ่าตัดศัลยกรรมมานะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขาสร้าง value มามากกว่า ที่ภาพลักษณ์ข้างนอกที่เราจะมองเห็น สิ่งที่เขาสร้างคืออะไรเขาออกมาเต้นครับดารากับนักร้องหลายๆคนออกมาเต้นครับปรากฏว่านักร้องเกาหลีดาราเกาหลีมีความสามารถเยอะมากครับออกมาเต้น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 แล้วก็ทำให้คนดูติดตามอยู่ตลอดเวลาครับ ดารานักร้องบางประเทศนะครับ บางประเทศผมไม่ได้พูดถึงประเทศไทยนะฮะเมื่อออกทีวีน้อยลงนะครับออกทีวีน้อยลงแล้วทำยังไงอ่ะ ก็ต้องไปหาทำยังไงให้ได้ก็ได้ให้ออกทีวีเพิ่มขึ้นนะครับก็ไปเปิดหน้าเปิดหลังเปิดบนเปิดล่างนะครับเพื่อที่จะให้ลงหนังสือเพิ่มขึ้นนะครับแต่สิ่งนั้นมันไม่ใช่ value creation ที่เราพูดมาทั้งวันนี้สิ่งนั้นผมจะเรียกมันว่า promotion นะครับเพราะว่าเมื่อคุณเปิดหน้าเปิดหลังเปิดบนเปิดล่างเสร็จคุณได้ลงหนังสือครับลงหน้าหนึ่งก็จริงครับแต่ลงครั้งเดียวหลังจากนั้นก็หายไปนะครับดังนั้นการทำให้ธุรกิจขายได้ คุณจะต้อง สร้าง value creation ครับไม่ใช่สร้าง promotion นะครับ ขอบคุณครับ